สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่มายูแล้วก็พี่เชิญน้องชาตอนนี้กำลังงีบอยู่นะคะ กับพวกเรานะคะ ช่องมายูโต้งแฟมิลี่เหมือนเดิมเนาะค่ะ วันนี้นะคะ แม่มายูก็คือเหมือนได้รับ message เหมือนกับเป็น direct message เนาะมาจากแม่ๆหลายท่านเลยนะคะ ที่เป็นคุณแม่น้องแฝดเนาะที่สนใจนะคะ แล้วก็สอบถามมาเกี่ยวกับหมอนรองให้นมน้องแฝดเนาะวันนี้แม่มีโอกาสนะคะ ก็เลยจะมารีบมารีวิวหมอนให้นมตัวนี้เนาะเพราะว่าน้องๆตอนนี้ก็ปากันไป 8-9 โลแล้วนะคะ ตอนนี้การให้นมก็เริ่มมีความหนักมากขึ้นนะคะ แต่ก่อนตอนเล็กๆก็คือไม่กี่โลเนาะเราก็ยังเข้าเต้าอะไรพร้อมกันให้นมสบายๆเนาะก่อนที่จะไม่ได้ใช้หมอนแม่เลยรีบมารีวิวก่อนละกันเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยเนาะแม่ก็จะมาแนะนำเขาเรียกว่าอะไรนะส่วนประกอบเหมือนถึงว่าลักษณะของตัวหมอนก่อนละกันเนาะอันนี้นะคะเป็นหมอนให้นมน้องแฝดโดยเฉพาะนะคะ ยี่ห้อ MY BRESTFriend นะคะนี่นะคะ MY BRESTFriend นะคะซึ่งอันนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันก็จะมีหลายช่องทางแม่ๆถามว่าซื้อที่ไหนนะคะ มันก็จะมีตามร้านที่เขานำเข้ามาหรือพวก Shopee Lazada อย่างนี้แม่ก็พอเห็นนะคะ แม่ๆก็ลองไปหากันดูเนาะซึ่งราคามันก็แอบสูงนิดนึงนะคะ หรือบางทีมีแม่ๆคนนึงแนะนำมาว่าจริงๆมันจะมีพวกกรุ๊ปแม่ๆน้องแฝดหรือกรุ๊ปอะไรที่เขาสามารถเหมือนกับว่าอาจจะขายเป็นมือสองหรืออะไรอย่างนี้แม่ๆก็ลองดูเนาะราคามันจะได้ย่อมเยาลงมาเนาะอันนี้แล้วแต่แม่ๆเลยนะคะ ลองหากันดูเนาะโอเค ซึ่งไอตัวนี้นะคะ หมอนรองให้นมน้องแฝดนะคะ มันก็จะมีความใหญ่ แม่ๆเห็นไหมนี่คือเป็นด้านหน้าของเขา มันก็คือจะใหญ่ มีฐานรองรับน้ำหนักน้องสองคนได้แบบกว้างและก็ไซส์คือแบบมาตรฐานพอดีนะคะ แล้วก็เหมาะแก่การให้นมน้องแฝดเป็นอย่างมากนะคะ ส่วนโพรงด้านหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นความกว้างระดับนี้เนาะเขาจะมีเป็นตัวล็อกตรงนี้นะแม่ๆให้เราเปิดแล้วก็เวลาเราใส่ใช่ไหมอ่ะโอเค นี่นะแม่ๆก็คือตอนแรกจะเป็นตัวนี้เนาะเป็นด้านหน้า ตรงด้านข้างปั๊บเวลาเราใส่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีตัวเชื่อมให้ นี่ก็คือจะเป็นตัวด้านหลังที่เหมือนกับว่าเขามีเป็นเหมือนแบบเอาไว้ support หลังนะคะ เพื่อที่เวลาเรานั่งให้นมนานๆ จะได้ไม่เมื่อยหลังเนาะตัวนี้จะเป็นตัว support เหมือนเป็นด้านหลังหลังล่างนะคะแม่ๆเพื่อที่เวลาเรานั่งก็จะได้เหมือนกับว่าเรายังนั่งตรง เพราะว่าหน้าอกเราก็คือตรงเต้านมเราจะต้องอยู่ให้มันพอดีกับปากของน้องๆเนาะเพื่อที่จะได้แบบ balance สมดุลกันเวลาน้องๆเข้าเต้านะคะ จะได้ทานง่ายขึ้นเนาะจะได้ดูดง่ายโอเค ตัวนี้ก็จะเป็น support ด้านหลังเขาก็จะมีตัวนี้มาให้เนาะ ส่วนตัวด้านหน้าก็จะเหมือนมีกระเป๋าเล็กๆได้นะแม่ๆเหมือนเป็นแบบแม่ๆจะใส่โทรศัพท์ใส่ขวดน้ำหรือใส่อะไรที่แบบเอาไว้ใกล้ตัวเวลาเหมือนกับขอความช่วยเหลือใครไม่ได้อะไรอย่างนี้สมมติแบบเข้าเต้าเสร็จแล้วเรานั่งอีกสักพักหนึ่งอาจจะ มีที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆให้กับคุณแม่เนาะโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะแม่ๆคือมันก็พอดีเลยอะเวลาแม่ๆใส่ก็คือโอเคใส่เข้าข้างๆนี้ เนี่ยมันก็จะสามารถมันก็จะใหญ่มากแม่ก็จะยืนให้ดู นี่เห็นไหม มันก็จะใหญ่มาก ซึ่งแม่คิดว่าก็จะเหมาะกับน้องๆแฝดนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดก็สามารถใช้ได้เลย ตอนนี้น้องๆประมาณ9โลกว่าก็ยังสามารถใช้ได้นะ เขาก็นอนแล้วเขาก็เอาเท้าไป แต่ว่าแม่ก็จะมีหมอนรองมีอะไร เดี๋ยวแม่จะมีภาพให้ดูเนาะวิดีโอให้ดูว่านั่งกันยังไงนอนกันยังไงลูกเราแม่ก็งงไปแล้วพูดถึงไหนนะคะแม่เอามาต่อกันค่ะ ก็คือมีแม่ๆบางท่านที่เขาแบบใช้หมอนตัวนี้แล้ว happy เนาะแม่เนาะแม่มาอยู่ก็เลยเฮ้ยโอเคใช้ดีกว่าอะไรอย่างนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อหมอนใบนี้มานะคะ ถามถึงความคุ้มค่าแม่มาอยู่ว่าถ้าเต็ม5แม่ก็ให้ได้4เลยนะ เพราะว่าเหมือนกับมันได้ใช้งานจริงๆนะคะแม่เหมือนถ้าสมมติว่าเราจะมาหาหมอนแบบ4 ซา5ใบแล้วก็มาตั้งอะไรอย่างนี้มันก็จะวุ่นวายไปหน่อยเพราะบางทีแม่ก็ไปให้ข้างนอกบางทีก็ให้ในห้องนอนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าโอเคเนาะ โอเคค่ะ หลังจากที่วุ่นวายหันหน้าไปมองหน้ากล้องกันแม่ก็เลยหยิบอุ้มขึ้นมามองหน้ากล้องพร้อมกันเลยอยากโชว์ตัวไม่ใช่อะไรใช่ไหมคะพี่เชอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะพี่เชอร์สวัสดีค่ะน้องชาสวัสดีค่ะเอางงเลยค่ะงงค่ะ กินอิ่มแล้วเหรอคะปกติมื้อนมมื้อนี้เด็กๆก็ทานเสร็จแล้วก็จะงีบกันตอนเช้านะคะ ช่วงที่แม่อัดนี่คือประมาณช่วงแบบสายๆอะไรอย่างนี้เนาะก็จะนอนกันช่วงเช้ามื้อตื่นนึงเนาะแล้วก็ตอนบ่ายก็อาจจะอีกตื่นนึงตอนนี้ก็คือประมาณ8เดือนกว่านะคะแม่ๆนมแม่ล้วนเลยนะสองสาวเนี่ยนะคะ ก็คือถ้าเป็นไปได้จริงๆแม่มายุก็อยากสนับสนุนนะคะ นมแม่นะคะ อยากให้แม่ๆที่แบบมีน้องแฝดเนาะถ้าสมมุติว่ามีโอกาสเลี้ยงน้อง full time นะคะ เลี้ยงน้องเองแล้วก็อยู่กับบ้านอยู่กับเขาตลอดอ่ะอยากให้แบบสนับสนุนให้นมแม่แล้วก็ถ้าเข้าเต้าได้จะยิ่งดีเลยนะแม่มันแบบมันก็มีความสุขแล้วมันก็ฟินไปด้วยกันทั้งแม่ทั้งลูกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากจะสนับสนุนนะคะ ยังไงถ้าสมมติว่าแม่แฝดคนไหนนะคะ โอ้มันสงสัยจะเริ่มง่วงแล้วค่ะ มีคำถามหรือสงสัยอะไรกับการเลี้ยงน้องแฝดนะคะ คือแม่มายุก็ไม่ได้ว่าเป็นกูรูหรืออะไร แต่ว่ามันผ่านประสบการณ์มาแล้วบางทีอาจจะตอบได้นะคะแม่ๆก็ฝากถามมาในคอมเมนต์หรือว่าจะไปถามทางช่องทางไหนทาง IG Facebook อะไรอย่างนี้ถามแม่มายุมาได้ตลอดนะคะ แม่ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ติดตามครอบครัวของพวกเราด้วยนะคะเผื่อจะมีความรู้ดีๆมาให้แม่ๆเนาะหรือว่าเป็นกิจกรรมอะไรสนุกๆของครอบครัวเรานะคะ โอเคค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะสงสัยจะง่วงนอนกันแล้วเอาไปกันก่อนนะคะ ไหนไหน bye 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 ทำยังไง bye bye ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานยิ้มหวานแหมพอจะไปแล้วมายิ้มหวานคุยกันต่อดีไหมล่ะเนี่ยอ๋อโอเคยังง่วงอยู่ โอเคไปแล้วนะคะแม่ๆ bye bye